สวัสดีครับ ผมมิกเป็น Co-founder แล้วก็เป็น Head Roaster ของ Varinda ครับ
ชนะการแข่งขันอะไรมาบ้างครับ
มีชนะการแข่งขัน 2 รายการครับ มีเป็นงานแข่งคั่วปี 2020 ชื่อรายการว่า Diedrich Specialty Coffee Roasting Competition of Thailand แล้วก็อีกงานหนึ่งจะเป็นงานแข่งเอสเปรสโซ่ปี 2022 ชื่อรายการว่า Thailand Coffee Profiling Challenge ครับ และนี่คือ Coffee Essential ของผมครับ
ชิ้นแรกครับพี่
โอเค ชิ้นแรกมันมาเป็นแพ็คคู่ครับ เป็น AeroPress แล้วก็เป็น Comandante ที่เป็นเครื่องบดครับสองอย่างนี้จะเป็น 2 อย่างที่ผมจะพกเวลาไปเที่ยวค่อนข้างเกือบจะตลอดเพื่อไว้ชงกาแฟกิน
ทำไมถึง เลือกเป็น AeroPress ครับ
อย่างแรกก็คือมันเป็นพลาสติก มันไม่แตก ผมทำของแตกไปเยอะแล้ว ก็เลยเลือกอันที่มัน safe safe ดีกว่า แล้วก็มันชงง่าย คือเราไม่ต้องใช้ตาชั่งก็ได้ เราใช้ไอตัว label ที่มันมีติดๆอยู่เนี้ยมาเป็นตัว guideline ให้เราได้ว่าเราจะใส่น้ำแค่ไหนดี เราใส่กาแฟแค่ไหนดีอะไรเงี้ยครับ
แต่ถ้าบอกว่าอันนั้นเป็นพลาสติกไม่ค่อยแตกแต่ Comandante ล่ะครับ
คือ Comandante อ่ะผมกำลังพยายามหาตัวแทนอยู่ จริงๆมันก็มีเพิ่งเห็นมันมี Comandante รุ่นใหม่ที่ออกที่มันเป็นพลาสติกก็น่าสนใจอยู่ เล็งๆไว้ว่าจะเปลี่ยนเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้มันยัง ไม่มี choice ก็เลยใช้อันนี้ไปก่อน อาจจะต้องระวังมันนิดหน่อย แต่ว่าแก้วอันนี้มันหนาอยู่มันไม่ค่อยแตก ผมทำตกหลายรอบแล้ว
อันนี้ Mark ไหนครับ
Mark 3ครับ
ชิ้นต่อมาครับ
อย่างที่ 2 จะเป็น Clever Dripper ก็เป็นพลาสติกเหมือนกันครับ ตัวนี้จริงๆผมเอามาใช้ตอนคั่วมากกว่า มันเป็นตัวที่เราใช้ QC หลังจากเราคั่วเสร็จเนี่ยแหละ โดยปกติเราจะทำ cupping กันเนาะ แต่ด้วยความที่ cupping มันต้องแบบมีขั้นตอนเยอะ ไม่ว่าจะแบบ weight กาแฟ กวาดกากกาแฟทิ้ง หรือตอนทำความสะอาดที่มันค่อนข้างยุ่งยาก ช่วงหลังๆผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้ Clever แทน ก็คอนเซ็ปต์มันใกล้ๆกัน ก็คือเราแช่กาแฟประมาณ 4 นาทีเหมือนกัน แล้วเราก็มาเช็คได้เลยว่ารสชาติกาแฟที่เราคั่วเนี่ยมันตรงตาม standard ที่เราตั้งไว้แล้วหรือยังครับ
ตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ <laughs> เปิด Shopee ให้ดูหน่อย น่าจะประมาณ 400-500
พันต้นๆมั้งครับ
อ้าวเหรอคะ
พันต้นๆแต่ถ้าช่วงโปรโมชั่นก็จะเหลือประมาณ900กว่าบาท
เอ๊ะมันถึงพันเลยเหรอ ผมไม่รู้เรื่องเลย
ถ้าพูดถึงราคางั้นขอย้อนกลับไปถาม AeroPress กับ Comandante เท่าไหร่นะครับ
ครับ AeroPress น่าจะประมาณ1,000 กว่าบาท แล้วก็ Comandante ตอนที่ผมซื้อมามันประมาณ 8,000 ครับ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วไม่รู้
ราคาขึ้นลงเนอะแล้วแต่ว่าขาดตลาดหรือเปล่า
นึกว่าบิตคอยน์ <laughs> เครื่องต่อมาก็จะเป็นเครื่องที่มีความสำคัญต่อความรู้สึกของผมมากๆเครื่องหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นเครื่องเอสเปรสโซ่เครื่องแรกที่ผมได้ใช้ถึงแม้ปัจจุบันจะไม่ได้ใช้มันแล้วก็ตาม มันก็ยังคงเป็นเครื่องที่เรานึกถึงกับมันเสมอเนาะ เพราะว่ามันทำได้ทั้งเอสเปรสโซ่ steam นม มีหม้อต้มในตัว มีครบทุกอย่างในตัวเลย แล้วตัวก็เล็กนิดเดียวด้วย
ตอนนั้นซื้อมาเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นซื้อมาประมาณ 20,000 ปลายๆถึง 30,000 ไม่แน่ใจราคาแล้วเหมือนกันครับ ตอนนี้เหมือนราคาน่าจะขึ้น
ข้อดีข้อเสียของเครื่องนี้เป็นไงพี่
ข้อดีคือเล็กเบาง่ายเสียบปลั๊กอันเดียว ข้อเสียคือใช้งานค่อนข้างยาก มันอาจจะต้องการความเข้าใจในกาแฟเยอะหน่อย เพื่อที่จะให้มันทำงานออกมาได้เต็มประสิทธิภาพครับ แล้วก็อาจจะต้องการกำลังแขนที่เยอะพอสมควร เพราะว่าไอการกดตรงนี้ มันคือเราใช้การเพิ่มแรงดันด้วยการกดมันลงไป เหมือนคล้ายๆ flare แต่หนักกว่า flare ก็อาจจะเหนื่อยนิดหน่อยครับ แต่ช็อตอร่อยแน่นอนครับผม ชิ้นต่อไปจะเป็น กระติกน้ำที่ผมเพิ่งจะเริ่มพกมาเมื่อไม่นานมานี้ เพราะมันเป็นกระติกน้ำวลินดา X เมีย หาซื้อได้ที่วลินดา 1,490 บาทนะครับ ก็ข้อดีของกระติกนี้คือเวลาเราขับรถอ่ะมันกินง่ายทั้งกาแฟหรือจะเป็นน้ำก็ได้ เพราะว่ามันแค่กด แล้วเราก็ดื่มจากมุมไหนของแก้วเลยก็ได้ แล้วก็สีเขียวผมชอบเป็นพิเศษ ครับ
กระติกน้ำเมียกับเมีย พกอะไรบ่อยกว่ากันครับ
เมีย ไม่ได้พกแต่เมียไปด้วยเองครับ อันนี้เราต้องเป็นคนถือไปครับ ชิ้นสุดท้ายครับ อันนี้มันจะเป็นแก้ว ห้อยคอเหมือน DIY ขึ้นมาเอง เพื่อที่ว่าแบบเวลาเราไปนู่นไปนี่แล้วเราอยากไปขอกาแฟคนอื่นชิมเนี่ย เราก็ยื่นแก้วขอเขาได้เลย แล้วพอเราชิมเสร็จเราก็แค่ปล่อยมันห้อยคอไว้ เพื่อไปชิมคนอื่นๆได้เยอะๆ โดยที่แบบว่า เราสะดวก เพราะเรามือว่างสองมือ มีตัวนี้จะพกประจำเวลาที่แบบไปออกอีเวนต์หรือว่ามีงานที่ต้องชิมกาแฟบ่อยๆครับ
ทั้งหมดเลยที่โชว์มาในตัวไหนขาดไม่ได้ครับให้เลือกได้ชิ้นเดียว
ถ้าจะขายของก็ตัวนี้ แต่ถ้าเอาจริงๆอ่ะก็เป็นแก้วตัวนี้แหละครับ มันทำให้ใช้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะมากๆ กับการที่แบบเราต้องชิมกาแฟเยอะๆเนาะ ครับ
มี Essential อะไรในฝันไหมครับที่อยากเป็นเจ้าของ
อยากมีเครื่องคั่วทุกแบรนด์อยู่ในโรงคั่วครับ เป็นความฝันที่ไม่น่าจะเป็นจริงได้ Varinda Specialty Coffee เป็นหน้าร้านที่ทุกคนจะเข้ามาชิมกาแฟได้ แล้วถ้าเกิดชอบก็สามารถซื้อเมล็ดเอาไปชงเองต่อที่บ้านก็ได้ หรือแม้แต่ร้านกาแฟเองที่มองหาเมล็ดที่เป็น House Blend อยู่ ก็สามารถนัดวันเข้ามาชิมกาแฟ หรือจะมา consult ให้เราช่วยแนะนำในเรื่องของการเปิดร้านกาแฟก็ได้เหมือนกัน สามารถทักเข้ามาที่ IG หรือว่า Facebook ของวลินดาได้เลย หรือถ้าใครสะดวกเป็น LINE มากกว่าก็ add เป็น LINE Official Account ได้ ก็จะเป็น @ แล้วก็วลินดา ส่วนใหญ่จะเป็นน้องแอดมินตอบให้ แต่ว่าเวลานัดกันเข้ามาคุยเนี่ยก็จะคุยกับผมเอง จริงๆเราอยากให้ทุกคนสามารถทำกาแฟที่ทุกคนอยากทำได้แหละ เพราะเราเชื่อว่าทุกคนอยากทำให้กาแฟมันอร่อยอยู่แล้ว ถ้าติดปัญหาตรงไหนเข้ามาคุยกับเรา เราเชื่อว่าเราจะมีคำตอบให้ได้ครับผม และนี่คือ My Coffee Essential ครับ